มาดูอันนี้เนี่ยมีคำศัพท์ที่กำลังอยู่ในเทรนด์นี้ด้วยนะคะ B 回答说我们有空气净化器、紫外线消毒箱、消毒棒，您要哪一个？我们有空气净化器，我们这个ได้อยู่แล้วไม่ใส่พินอินให้นะคะ有แปลว่ามี空气净化器ซึ่งคำว่า空气นะคะมันจะแปลว่าอากาศ空气คืออากาศ净化器净เนี่ยมันแปลว่า干净ที่แปลว่าสะอาด化เนี่ยเวลาที่อยู่ในคำศัพท์ภาษาจีนเนี่ยมันจะมีความหมายเหมือนกับว่าเปลี่ยนให้เป็นอย่างเช่น净化เปลี่ยนให้มันสะอาด美化นะคะ美ก็คือเปลี่ยนให้มันสวยนะคะเช่น美化城市เปลี่ยนให้เมืองนั้นเป็นเมืองที่งดงามนะคะหรือ绿化城市ทำให้เมืองนั้นเป็นเมืองสีเขียว绿化เนี่ยคือเปลี่ยนให้เป็นสีเขียวนี่คือ净化อันนี้จะเป็นทางการนิดนึงแต่ใช้บ่อยภาษาจีนระดับกลางสูงเจอบ่อยมากนะคะแล้วก็ชี่แปลว่าเครื่องเพราะฉะนั้นเครื่องที่ทำให้มันสะอาดทำอะไรให้สะอาดคะอากาศ空气净化器แบบนี้จำง่ายขึ้นไหมถ้าหนูจำแบบทั้งท่อนหนูจะแบบเหมือนนกแก้วไงไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่นี่คือที่มาของคำศัพท์空气净化器คือเครื่องกรองอากาศนะคะเพราะฉะนั้นบอกว่าทางเราเนี่ยมีเครื่องกรองอากาศด้วย我们有空气净化器นะคะ还有什么紫外线消毒箱消毒แปลว่าฆ่าเชื้อตอนนี้จะได้ยินบ่อยมากคำว่า消毒เช่น消毒消毒液ก็คือเป็นน้ำยาฆ่าเชื้ออะไรแบบนี้消毒洗手液ก็เป็นเจลล้างมือที่อะไรคะมีแอลกอฮอล์ผสมด้วยคือสามารถฆ่าเชื้อได้ตอนนี้จะเจอบ่อยมากกับคำว่า消毒ที่แปลว่าฆ่าเชื้อถูกต้องนะคะคราวนี้箱แปลว่าอะไร箱ก็คือหีบหรือลังนะคะสิ่งที่มีลักษณะเป็นหีบเป็นลังอย่างเช่นตู้อบอะเวลาที่อบขนมเค้กอบไก่อบอะไรที่ใช้ที่บ้านหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่า烤箱烤箱ถ้าใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าคือสิ่งที่มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนั้นเหมือนหีบหรือลังนะคะเพราะฉะนั้น消毒箱ถ้าเราดูแค่นี้ก่อน消毒箱ก็คือเป็นเครื่องฆ่าเชื้อถูกต้องไหมที่ตอนนี้แบบเราเคยเห็นหลายเว็บโพสต์ขายกันนะคะเครื่องฆ่าเชื้อถูกต้องนะคะคราวนี้ด้านหน้ามีคำว่า紫外线คำว่า紫外线是什么紫外线นะคะก็คือ UV แสง UV เ线เนี่ยแปลว่าเส้นว่ายแปลว่านอกสื่อแปลว่าม่วงนะคะเพราะมันจะออกเป็นแสงแบบสีม่วงๆไงก็เป็นแสง UV นะคะเรียกว่าแสง UV 紫外线ทุกคนจำเลยมันเป็นศัพท์เฉพาะ紫外线เห็น紫外线ปุ๊บแสง UV นะคะคราวนี้เนี่ย紫外线消毒箱ก็คือเป็นตู้อบฆ่าเชื้อที่ใช้แสง UV ในการฆ่าเชื้อนั่นเองนะคะก็ภาษาจีนเรียกว่า紫外线消毒箱เนาะ消毒箱เนี่ยก็คือเป็นตู้อบฆ่าเชื้อมันอาจจะมีแบบอื่นก็ได้ด้วยไออะไรแต่ว่าอันนี้คือด้วยแสง UV นะคะก็จะเป็น紫外线消毒箱คราวนี้มันมีอีกแบบหนึ่งด้วย消毒棒消毒ก็คือฆ่าเชื้อใช่ไหมคะเมื่อกี้消毒箱อันนั้นจะเป็นตู้อบฆ่าเชื้อแต่นี่消毒棒พอนึกถึงปังปุ๊บมันคืออะไรปังก็คืออะไรที่มีเป็นแท่นนะคะหรือว่าเป็นกระบองแบบนี้นะคะใช้คำว่าปังเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันจะเป็น ไม้ฆ่าเชื้อ แต่ว่าอันนี้จะนะแบบว่าเป็นแสง UV ด้วย เพราะว่าเราซื้อย่อคำตรงนี้มา จริงๆมันคือ紫外线消毒棒นั่นเองนะคะ ทางบริษัทนี้นะคะเขาก็บอกว่า我们有空气净化器ทางเรานะคะมีเครื่องฟอกอากาศ แล้วก็紫外线消毒箱ตู้อบฆ่าเชื้อแสง UV นะคะ还有消毒棒ก็คือเป็นไม้หรือแท่งสำหรับฆ่าเชื้อแบบแสง UV ด้วยเช่นกัน เพราะเราซื้อย่อจากตรงนี้มานะคะ